ใส่บาตรจ้ะ
พี่นายมันมีอยู่แล้วเงินเอาเลี้ยงให้พี่นาย
แลกกันแน่
ได้แกงจืด
ดูมันบ่มี
แลกซื้อเนื้อแล้วบ่ฮอดจ้
ค่ะ
เอา
จะใส่บาตรให้หลวงตา
า
บ่มีก็เอาไว้ก่อนแล้วนางจะมาเอากังเว้นอันนี้
แกงจืดกับ
ยังบ่ทันผ่า
แกงจืดกับข้าวสวย วันนี้ใส่บาตร ไอ ได้แกงจืดค่ะ แกงจืดเต้าหู้จ้ะกับข้าวสวยจ้ะที่ใส่บาตรฝากมาให้หลวงตาค่ะ อันนี้ก็แกงเผ็ดเนาะค่ะคุณป้า อันนี้แกงเผ็ดค่ะ แกงเผ็ดหมูค่ะ ก็ข้าวสวยจ้ะที่ใส่บาตรจ้า
ตำก็
สวัสดีจ้ะคุณป้า
จ้า สวัสดีจ้า
โอ้มีหยังกินแน่เนาะจ้ามื้อนี้
กับข้าวหลายอย่างจ้ะ
กับข้าวหลายอย่างนะจ๊ะคุณป้าจ๋าแม่หยังเนาะจ้าอันนี้แกงหยังคะคุณป้า
จ้า หลายอย่าง อันนี้แกงอ่อมม้าม
อ่อมม่ามเป็นจั่งใดเนาะ
อ่อมม้ามม้ามงัวนะจ้ะ
อ๋อ อ๋ออ่อมม่ามงัวบ่จ้ะ
จ้า
อืม อันนี้
อันนี้ป่นนี่จ้ะป่นปลา
น้ำป่นค่ะ อันนี้ผักกาดผักกาด
จ้ะผักกาดดอง
ผักกาดดองตับเนาะค่ะ เอาตับให้ลูกชายหล่าก่อนจ้ะ
จ้ะ จ้ะที่ตับอยู่ที่อยู่ไฟเถอะ
คนมาค่ะตับ โอ้คือหอมแท้คะคุณป้า
หอม
ตับมีเท่านี้บ่จ้ะคุณป้าจ๋า
หลายอยู่จ้า หลายไม่อยู่
เอาสามไม้จ้ะคุณป้า
จ้า
เอาสามไม้นี้ด้วยจ้ะเด้อ
จ้า
ปลาดุกก็หอมๆนะคุณป้าเนาะ
จ้า
สวัสดีจ้าได้หยังเนาะจ้า อ๋อ ผักซีงามๆเนาะจ้าเนาะ ผักซีก็งามค่ะ พระมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้าคุณพระกำลังมาจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามีอย่างแน่เนาะจ้ามื้อนี้
มี หมกปลาแซลมอนก็มีจ้ะ
อ๋อหมกปลาแซลมอน
อันนี้ซุปจะอาหารฝรั่งจะซุป
อ๋อ อาหารสว่างซุปบ่ค่ะ
ซุปมะเขือใส่เห็ด
ซุปมะเขือใส่เห็ดอาหารฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
อืม
มีปลาไข่ก็มีทอดมันปลาก็มีนะคะ
นี่แหละค่ะอันนี้ทอดมันปลาจ้ะ
ทอดมันปลา
เอาทอดมันปลา
มาดูคลิปกันมาดาม
เอา ค่ะ
ไอติมนะ เออไอติม
เอาหมูปิ้งซี่ไม้จ้ะข้าวเหนียวห่อหนึ่งด้วยจ้ะเด้อ
เออ เออไอติมอยู่อัน คนขายกับอยากแล้ว
พระมาแล้วจ้า พระมาแล้ว
เอาว่ามาไปทำมาแล้ว
ค่ะ ใส่บาตรบ่จ้าคุณยาย อันนี้ก็สิใส่คือกันจ้า ใส่บาตรนะจ๊ะเนาะอากาศเย็นๆจ้ะ สวัสดีจ้ะคุณยาย
ว่า ว่า
ได้
ว่า
ได้จ้า
ว่าเข้าไปหาอยู่ตอนตอนตอนบ่ายเด้อค่ะเพิ่นสิเพิ่นสิเอาบ่ได้เอาผ้าเอาคนเฮาเพิ่นขึ้นบ้านใหม่เพิ่นตอนบ่าย
อ๋อจ้า จ้าจ้า จ้า อ๋อตอนบ่ายมื้อนี้บ่จ้า
ค่ะตอน
จ้า
สามสี่โมงว่าซั่นล่ะ
สี่โมงบ่ายบ่ค่ะ
ค่ะ
จ้า
บ่ายสามสามโมงสี่โมงนี่ล่ะ
จ้า ค่ะค่ะค่ะอืมเดี๋ยวหนูมาจ้ะ
คนเฮาอยู่นำกันมันเห็นกันอยู่นะ
จ้า แม่นจ้าจ้าค่ะ
<laughs> คนเฮาอยู่นำกันเฮาก็
ค่ะค่ะ
ฮักแพงกันเนาะเฮาก็ได้
แม่นจ้ะคุณยายจ้ะ
อืมกันมันมีชีวิตอยู่เนาะ
จ้ะแม่นจ้ะคุณยายจ้ะ
อืม
ค่ะ
ตอนบ่ายนี่ล่ะ
ตอนบ่ายขึ้นบ้านใหม่นะจ๊ะคุณยายจ้ะ อันนี้อันแกงจืดนี่ฝากให้หลวงหลวงตาสายเนาะค่ะเนาะแกงจืดค่ะอันนี้อันนี้แกงเผ็ด
หยาดน้ำโอ้บ่มีบ่น้ำ
เอามาขอน้
น้ำมันนี่เอามาหยาดน้ำ
อ่าหยาดน้ำแล้วก็
อาจารย์ค่ะก็ได้เด้อ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวบ่ได้รีบหรอก
เห็นหลวงตาสายต้องกินเผ็ดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
บ่ได้แล้ว
ก็เลยฝากต้มจืดไปให้เพิ่นนะจ๊ะ
อืม พวกเรามีแต่กิน
ค่ะก็เขาสวยเนาะค่ะเนาะ
เจ้าเสียเรา
จ้ะ
ข้าวเราหนึ่ง
ค่ะ
ล่มได้ล่ม
เดี๋ยวก็ลุง เออจ้ะ
จับต่อกันก็ได้ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง
อ่ารับพร
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อาดีวาคันดาสีติตานิกังกุสกตานิโนกัตตาโลธรรมาวัฏันติอาหุวันนุสังพะลัง ยาก